ตอนนี้มาอยู่ที่วัดโพธิ์บางคล้า เป็นวัดหนึ่งที่อยู่ติด แม่น้ำบางปะกง ช่วงนี้แม่น้ำบางปะกงก็จะ ลดลงเยอะเลยแหละเพราะว่าน้ำ ลึก ลงจากตลิ่งเยอะเลย ที่ได้ยินเสียงเจี๊ยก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 เนี่ยคือเสียงค้างคาวแม่ไก่ วัดนี้เป็นวัดที่มีค้างคาวแม่ไก่อย่างเยอะมาก คือ ทุก ทุกต้นไม้อะคือต้นไม้ทุกต้นอ่ะ ก็จะเต็มไปด้วยค้างคาวแม่ไก่ มาห้อยหัว โหนระยงระยางเดี๋ยวผมจะแพนกล้องขึ้นไปให้ดู เนี่ย เต็มทุกต้นเลย ตัวใหญ่มาก ห้อยทุกต้นเลย ไม่มีต้นไหนว่างเลย มีทุกต้น เนี่ยตัวตัวใหญ่จริงๆ คือ คือสมชื่อเลยค้างคาวแม่ไก่ ตัวใหญ่มากคือเคยเจอที่ที่อื่นนะแต่ที่ว่า มันไม่เยอะขนาดนี้ วัดนี้นี่เยอะเลยคือมีทุกต้นเลย ตัวอย่างใหญ่เท่าแม่ไก่เนี่ย ปีกมันเวลามันกางออกมา ปีกใหญ่ กล้องผมจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ซูมแล้วจะเบลอ อีกเครื่องหนึ่ง ไม่ได้เอามาด้วย คือไม่ว่าต้นเล็กต้นใหญ่ มีทุกต้น เต็มไปหมด เป็น มี มีสัญลักษณ์เลยค้างคาวแม่ไก่ตรงนี้ อย่างเยอะ เต็ม เต็มทุกต้นน่ะ คือไม่มีต้นไม้ต้นไหนว่างมาจากค้างคาว เกาะแขวนอยู่เลย